สวัสดีครับวันนี้ Mitsubishi Pajero Sport นะครับ ติดชุดลากเรือลากเจ็ตสกีลากบิ๊กไบค์นะครับ พร้อมระบบไฟ 7 pin นะครับตัวนี้เป็นตัวตรงรุ่นไม่เจาะไม่ดัดแปลงตัวรถนะครับ หัวบอลนะครับจะเป็นหัวบอลขนาด 50 มิลนะครับขนาดไซส์มาตรฐานนะครับใส่ rack จักรยานได้นะครับใส่เทรลเลอร์ลากได้นะครับตัวนี้ ตัว ชุดลากเองจะสามารถถอดเข้าถอดออกได้นะครับมีตาเกลียวนะครับ ดึงสลักตรงนี้ออกนะครับสามารถถอดเก็บได้เมื่อไม่ได้ใช้งานนะครับส่วนระบบไฟนะครับ จะเป็นระบบไฟ 7 pin นะครับไฟหรี่ไฟเบรกไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ ตัวชุดลากเองนะครับ จะสามารถใส่ยางอะไหล่เดิมกลับไปได้นะครับยึดเข้ากับรูเดิมของตัวรถนะครับ ไม่มีการเจาะไม่มีการดัดแปลงตัวรถนะครับยื่นออกมานอกตัวรถไม่มากนะครับยื่นออกมาแค่ส่วนที่ใช้งานนะครับ โอเคครับคุณลูกค้าหากลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมใต้ description หรือคำอธิบายด้านล่างได้เลยครับสวัสดีครับ